36 อย่าง ฮาวาด้วย <laughs> เจ้าอย่าบอกข้านะว่าเจ้า ใส่ยาพิษลงไป เพื่อเพิ่มรสชาติให้อาหารนะ
เปล่ากังสะ เจ้าเป็นคนบาปเพียงพอแล้ว งูพิษยังตายหากเจ้ากัดมัน เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง คนอย่างเจ้าไม่ตายง่ายๆหรอก ลูกคนที่8ของข้าจะเป็นคนหยิบยื่นความตาย ความตายอันแสนทรมานจนไม่มีใครกล้าเดินบนทางแห่งอธรรมอีก
เจ้าก็รู้ว่าข้ามีแผน และเทวบุตรของเจ้า ปรมาวตารนั่น จะต้อง ตายอย่างทรมาน ด้วยมือนี้ ต่อหน้าแม่ของเขา <laughs>
เจ้าพูดถูกแล้วกังสะ ข้าเฝ้ารอการต่อสู้นี้มาหลายปี อ้าว ข้าต้องป้อนฮันวาให้เจ้านี่นา มาสิกังสะ ขอน้องคนนี้ได้ป้อน ฮันวาคำสุดท้ายให้กับเจ้า
รสชาติยอดเยี่ยมมาก ข้าเทพเจ้ากังสะ ขอมอบพรให้กับเจ้า นี่เป็นของบูชาที่เทพเจ้ากังสะโปรดปราน เมื่อข้าได้ครอบครองวิมานไวยกูลสาวก จะต้องทำฮาวาบูชาข้า <laughs>
เจ้ารู้ไหมกังสะ ก่อนที่เราจะทำเรื่องมงคล เราต้องป้อนของหวานให้กัน วันนี้ข้าป้อนของหวานให้กับเจ้าแล้ว ถือว่าข้าได้เตรียมการเดินทางครั้งสุดท้ายให้เจ้าแล้ว
ข้าเฝ้ารอเวลานี้มานานแล้ว การเดินทางครั้งสุดท้าย เจ้าได้ป้อนของหวานให้กับข้า และข้าคิดว่าการรอคอยของข้าสิ้นสุดลงแล้วล่ะ กินหน่อยไหมอืม อืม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  อืม